พี่ซาร่าค่ะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราว
ความสนุกของรายการนี้อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ ทุกวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เสาร์สี่ทุ่มสิบห้า
สี่ทุ่มสิบห้า
ห้า
ชอบบอกว่าเสาร์เปลี่ยนเปลี่ยนคนได้ไหม
ถูกคนใช่ไหม
เปลี่ยนคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสาร์สี่ทุ่มสิบห้าสิบเก้ากรกฎาคมทางช่อง Workpoint
เน่
ความสนุกของรายการนี้คือการเอาเซเลบมาแข่งขันกัน แต่จะเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับอะไรคุณบอยคะ
ก็คือจริงๆแล้วในในโลกทุกวันนี้ผมคิดว่าอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล เนี่ยมานำแรงกับดาราเลย
อ่า
คนเลยคิดว่าเฮ้ยดาราจะทำแบบพวกเขาเหล่านั้นได้ไหมหรือจะเอาตัวรอดแบบพวกเขาเหล่านั้นได้ไหมจริงๆแล้วดาราพวกเรามีความสามารถมากกว่านั้นครับ
เน่
หลายนึกว่าจะหัก
ฮะ
เออ
หลายท่านก็ไลฟ์ขายของผ่านทางโซเชียลอยู่แล้ว เป็นไงคะใบเตยเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะวันนี้
การขายของยุคนี้มันต้องฟาดฟันยังไงบ้าง
ชี้เป้าเลย
เอาจริงอันนี้น่าจะแบบน้อยสุดคือเอาจริงทำอะไรแทบไม่เป็นเลยนอกจากร้องเพลง แต่ว่าพอพอเราร้องเพลงเนี่ยเราก็ได้ได้มีคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นได้เห็นได้เจอกับคนทั้งในโซเชียลแล้วก็หน้าเวทีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดการแบบว่าครั้งนี้ก็มาเหมือนมาแข่งขัน คงจะได้มีอะไรที่ทำเป็นหลาย ๆ อย่างคอนเทนต์หลายๆอย่างที่มาเห็นเพื่อนๆมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกในรายการค่ะ
ใบเตยคิดว่าใครน่ากลัวสุด
สำหรับใบเตยน่ากลัวหมดเลยอ่ะ <laughs> เพราะเรารู้สึกว่าเราเรา entertainer น้อยที่สุดใช่ค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเอาจริงนี่แหละ คือสิ่งที่ได้มาซึมซับจากพวกเขา อืม
กลับมาขโมยวิชาเพื่อนๆพี่ๆ
ก็มีส่วน
มา
ก็มีส่วนที่ตัดสินใจมาร่วมรายการด้วย
มาขำ
ก็คือมาขโมยเทคนิคต่างๆจากเพื่อนๆ ไม่คืออยากว่าอย่างที่บอกเลยทุกคนทำเป็นอยู่แล้ว ขายของเป็น
ถ้าแนะนำเป็นเป็นเสียงของแอร์โฮสเตส
ยะ
ดึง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 ใช่ไหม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  ไม่ละอันนั้นค่อนข้างห้างสรรพสินค้าละ
อันนี้สายการบินอะไรอ่ะ
ค่อนข้างห้างสรรพสินค้าแล้ว
เออ
เออคือคืออยากว่าคือความสนุกอะมันจะอยู่ตรงที่ว่าแต่ละคนอะ ทุกคนจะคิดว่าคนที่เก่งแบบนี้ คนที่ถนัดแบบนี้ แต่เราจะไม่รู้เลยว่าโจทย์ในรายการจะให้เราทำอะไร ใช่ mission เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความสนุกมันจะคือความที่เราจะต้องได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ต้องลองอะไรใหม่ ๆ ในทุก ๆ อี พี
ใช่
แล้วเชียร์
เชียร์เชียร์
พี่เชียร์ครับพี่เชียร์อ๋อ คือจะบอกว่าไม่เชื่อว่ารายการนี้มันไม่ใช่แค่แบบไลฟ์ขายของเก่งอะแต่ว่าคุณต้อง create แบบการสื่อสารว่าคุณเป็น creator แบบไหน มันอาจจะมีวิดีโอก็ได้อาจจะมีภาพนิ่งก็ได้อาจจะมี mission ที่แบบเราไม่เคยทำก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่านี่คือความตื่นเต้นที่น่าดูสำหรับ Celeb Wars
ความมันเป็นเรียลิตี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่แล้วที่ที่สำคัญคือไม่ได้มาหาประสบการณ์อย่างเดียว มาหาลูกค้าต่อยอดไปทำงานต่อด้วยนะคะพวกเราทุกคนต้องการลูกค้านะคะ ก็ยินดีค่ะ
และหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพอจบรายการจะต้องจับคู่กันจริงและแต่งงานกันจริงด้วย ในใน สิบสอง คนนี้อะค่ะ ใช่
นี่คือคู่พลอยเหรอนี่คือคู่พลอยเหรอ
ของผู้ใหญ่
ก็เดี๋ยวไปไปเลือกกันเองเดี๋ยวไปดูกันตอนจบ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม้เด็ดของเราที่จะมาสู้กับทุกคน
อ๋อ จริง ๆ หนูมาครั้งนี้หนูก็คิดว่าหนูชนะค่ะ
ว้าว
หรือตกรอบแรกเลย
แล้วคุณโบกี้ไลออนว่าไงบ้าง
ไม่มีไม่ได้มาไม่ได้มา
อ๋อเหมือน
พี่นิวพี่ปอเนี่ยเข้าไป
มาเร็วมาเร็ว
เชิญพี่นิวค่ะเชิญพี่นิวดีกว่าพี่ปอด้วยมา
ผมว่าซาร่าวันนี้พูดเยอะพอแล้ว
อานิวเขาบอกว่าเราเขาบอกว่าเรามาแบบนิ่งๆนิ่งสุดแล้วใน
ครับ ก็จริงๆ แค่มาดูคอนเทนต์ของทุกคน ผมว่ามันก็สนุกแล้วอะนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยผมใช้คำว่ามาเรียนรู้ดีกว่านะครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็ต้องพัฒนาตามมันให้ทัน แล้วก็คือความสนุกของเกมนี้คือความไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไร แล้วก็จะรับมือกันยังไง แล้วก็แก้ไขยังไงนะครับ ใครที่อย่างที่โมบอกว่าใครเอาตัวรอดได้ดีที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะเกมนี้
แล้วปอล่ะคะ
ครับ ผมชอบครับเอลสู้ได้นะครับ คือปกติเนี่ยทุกคนจะเห็นผมเหมือนแบบสนุกสนานเต้น
สนุกประมาณไหนคะหนุ่มฟอหล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่คว่ำครับเดี๋ยวไม่มันจะไปชนกับไม้
ว้าว
ไปชนกันเองครับผมคือผม
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ผมรู้สึกว่าเราจะได้ได้ฝึกตัวเองในแบบอื่นปกติเนี่ยผมก็จะเต้นอย่างเดียวผมก็จะแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเราก็จะได้มาดูแล้วว่าวิธีการคิดของคนอื่นอินฟลูเอนเซอร์จริงๆเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วก็แบบได้เอาไอเดียไปใช้กับตัวเองด้วย อะไรที่ไม่เคยทำ
ร้านอาหารเราชื่อ
ร้านแล้วก็เอาไปใช้กับร้านอาหารของผมด้วยชื่อชื่อร้านอันนบ บี เค เค นะครับก็ add อยู่แถววัดบวรครับผมก็ add ไลน์อันนบ
อาหารประเภทอะไรอาหารประเภทอะไร
อาหารเป็นอาหารใต้ครับผมซึ่งนี่มาพูดเองเลยครับ
พายกัน
เชียร์เก่งมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
คุณพ่อทำเองครับผมก็
ที่ดูลูกกตัญญูใช้พ่อทำครัวลูกกตัญญู
อันนี้คือคำชม
อร่อยอร่อยอร่อยฮะอร่อยเราใส่เราใส่เราใส่กัญชาเยอะไหม
กัญชาไม่ใส่ใส่แต่ผงชูรสเล่นไม่ใส่ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น
แต่คนเข้าได้น้อย
ทำไมครับ
โต๊ะน้อย แต่ของเขาดีแต่อยากให้ขยายนะคะก็อยาก
ไฟไดนิ่ง
ขอบคุณมากครับเข้าเข้าเรื่องรายการต่อดีกว่า
อาซาร่าเขาบอกว่าเราเป็นตัวตึงของรายการจริงป่ะ
ตัวตึงเลยเหรอ
อ่าต้องอยู่ตรงกลาง
ต้องขออนุญาตกราบเรียนตรงนี้นะคะ
ขอเป็นภาษาฝรั่งเศส ขอภาษาฝรั่งเศส
อ่าคงสู้เคยส่ง
อะไรนะ
ไม่ต้องบอกว่ารายการรายการนี้ค่อนข้างจะ international หน่อยนึงนะคะเพราะว่าเรามี
อินเตอร์อะไรนะ
international
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามีผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมหรือ culture ของเขาเนี่ยเราต้องมีการใช้สินค้า แล้วและอย่างที่บอกว่ารายการมันคือสงครามเซเลบใช่ไหมมันคือการเอาจริงๆนะมันก็คือการแข่งขัน แต่ถ้าถามตัวเองว่ามันไม่มีใครมาแข่งขันกันหรอก เราก็อยากจะแข่งขันกับตัวเองมากกว่า ว่าเราจะทำ mission แต่ละอย่างเนี่ยให้มันเต็มที่แล้วก็ให้ความสุขกับทุกคนได้ยังไง แค่นั้นก็คือ mission ของ
หนูน่าไปเป็นนักการเมืองมาก
ฝาก
โอ้โหคนเงียบฟังหมดเลย
กา กาเบอร์แปดด้วยนะคะ
พี่โมกับเอ่อคาริพี่คาริพี่โมพี่คาริมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไหวไหมคะกับการจะต้องมา
แข่งกับ
ขายของเออแข่งกับ
ก็ตื่นเต้นนะคะ พี่ๆก็แบบว่าเออความสามารถเยอะทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องใหม่
ดารามากเมื่อกี้พี่โมจะตกอยู่แล้วข้างหลังเนี่ยหน้าอยาก
คาริคาริเพื่อนมาเพื่อนมาทักทายเพื่อนหน่อย
ไอ้กินข้าวอยู่ ค่ะก็สนุกหนูว่าแบบแต่ก่อนพวกเราถ้าเล่นอยู่กองละครอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องแบบว่าเข้าใจบทเข้าใจตัวละครแต่ครั้งเนี้ยมันสนุกที่เราจะต้องมาเข้าใจสินค้าแล้วตีสินค้าให้แตกว่าเออคุณประโยชน์ของเขาคืออะไรแล้วใช้กับไลฟ์สไตล์แบบไหนกลุ่มลูกเป้าหมายแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเป็น character ของแต่ละคนอะไรเงี้ยหนูว่ามันสนุกตรงที่สินค้าแบบเดียวกัน แต่ว่าต่างคน present อะมันจะออกมาไม่เหมือนกันหนูว่าความสนุกคือความหลากหลากหลายค่ะค่ะ
พี่โมพี่โมบ้าง
พี่โมพี่โม
ลงลิฟต์ก่อน
พี่โมนี่ทางถนัดอยู่แล้วไหมเกี่ยวกับการ
นะคะ
present ของอะไรเงี้ย
จริง ๆ ก็ค่อนข้างที่จะแบบมามาทำงานใน influ ช่วงแรก ๆ นะคะ แต่ว่า
มาทำงานเมืองไทยปีแรกใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะก็เลยพูดไม่ค่อยชัดอ่ะก็จริง ๆ ก็มีประสบการณ์ในเรื่องของเป็น creator มาก่อน แต่ว่าพอมันลงมาอยู่ในเรื่องของเรียลลิตี้แล้วเนี่ย มันยากตรงที่แบบมันต้องไม่มีการ edit ได้หลายครั้งอะค่ะ แล้วมันก็เราไม่รู้ว่าเราจะต้องรับบีฟยังไง product ยังไง แล้วมันไม่รู้อะไรเลยอะมันหนูเลยถึงบอกว่ามันเป็นการเอาตัวรอดเฉพาะคนมากกว่า ซึ่งมันอาจจะหนูอาจจะไม่ได้เปรียบเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็นท่านอื่นที่มีความสามารถหรือว่ามีความมีสมาธิ แล้วก็แบบนิ่งที่สุดทำเอ่อคอนเทนต์ออกมาแล้วก็อาจจะแบบถูกใจเอ่อกรรมการในแต่ละ อี พี ค่ะ
วันนี้ใช้ครีมอะไรมา
ครับ
เห็นแล้วว่าต้องรับมือยังไงบ้างหนักใจไหม
ไม่แล้วผมผมว่าสนุกอย่างเดียวเลยจริง ๆ แล้วผมไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเยอะเลยครับ จริง ๆ คนที่ทำหน้าที่เยอะที่สุดคือพวกเขาอยู่แล้วผมว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมซ้ำไอ้เรื่องของการแข่งขันมันก็เป็นไปตามการแข่งขันถูกไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันพิเศษยิ่งกว่าอย่างที่บอกครับว่า พอเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้นความสนุกมันจะเกิดตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าเวลาคุณผู้ชมดูรายการไปเรื่อยๆแล้วพอเดาได้ว่าสุดท้ายมันจะเป็นอะไร ผมว่ามันจะเฉยๆอันเนี้ยผมก็ไม่รู้ทีมงานก็ไม่รู้ คนแข่งก็ไม่รู้คือเราไม่รู้อะไรเลย บางคนบอกกลัวคนนั้นคนนู้นคนนี้เอามองตาสิครับยังลอยกันอยู่เลยนะตอนนี้ ไม่มีใครรู้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะ spoil ได้คือ ถ้าวันเนี้ยคุณเห็นใช่ไหมครับว่าพวกเขาสนุกกันอยู่กันเป็นครอบครัว แล้วถ้าวันนี้ผมบอกว่า คุณรักกันคุณสนุกกันใช่ไหมถ้าคุณจะต้องโหวตคนออกคุณจะทำยังไง
โอ้โห
เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันคือสิ่งที่ผม spoil แค่นี้นะเพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยครับว่ามันครบรสแน่นอนสนุกฮามันดราม่าเกิดขึ้นแน่นอน
ทุกคนเป็นช่างแน่นอน
ช่างอะไร
ช่างอะไร
ช่างไม่รู้อะไร
งั้นฝากไปด้วยฮะฝากไปด้วยครับกับอะไรนะรายการชื่อว่า
The Celeb Wars วันเสาร์
สงครามเซเลบครับฝากไปด้วยครับฝากไปด้วยแน่นอน
สนุกช่องเวิร์คพอยท์ยี่สิบสาม
อ่ะซาร่าฝากครับ
พี่พี่ล่ามา
ไปอินเตอร์ไปอินเตอร์หน่อย
ไปอินเตอร์อินเตอร์
So everyone
อยากตัดผมมากเลยอะ
มันยาวก็คือฝากด้วยด้วยละกันนะคะ ทุกคนก็อยากจะเต็มที่กับรายการนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรวมตัวเซเลบทุกคน แล้วก็มาทำภารกิจที่เรียกได้ว่าออกจากความปลอดภัยของตัวเอง
Comfort zone แหมเมื่อกี้
ออกจากความปลอดภัย
เลย
โอ้โหไทยจ๋า
ออกออกจาก
ก่อนร้อย
ออกจาก comfort ร้อยของตัวเอง comfort zone ของตัวเองค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราทุกคนแล้วกันว่าเราจะไปกันได้ถึงเมื่อไหร่ แต่เมื่อนั้นถ้ามีทุกคนอยู่ มันจะไปได้ไกลแน่นอนขอบคุณค่ะ ฝากด้วยครับกับรายการที่มีชื่อว่า
The Celeb Wars